ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อย่างที่ได้ขึ้นไปในงานแถลงข่าวนะครับผมก็จะมีรถโรงเรียนนะครับ School Ranger รูปแบบใหม่นะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น School Rangers นะครับซึ่งเปลี่ยนตัวเอ่อเขาเรียกว่าตัว Ranger ด้วยนะครับก็จะมีน้องๆศิลปินนะครับผมใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ยผลัดเปลี่ยนขึ้นมานะครับผมเพิ่มทักษะในการเป็นพิธีกรมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เราจะบุกไปในโรงเรียนแล้วก็มีความวาไรตี้มากขึ้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่เป็นการแบบว่าพลิกหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้รถโรงเรียน School Ranger ก็มีมานานแล้ว ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่แล้วก็เปลี่ยนพิธีกรใหม่ด้วยยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับผมติดตามด้วยครับ
อาร์มก็ยังอยู่ดูแลน้อง
มีเปลี่ยนพิธีกรใหม่แต่ว่ารุ่นเก่าๆยังมีอยู่นะครับก็จะมีพี่นิกกี้พี่เลโอแล้วก็มีอาร์มเนี่ยยังเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าปูชนียะ เป็นปูชนียะบุคคลอยู่
ๆไม่งั้นพี่ถามในแง่ของเล่นเกมเราไหวไหม
ครับ เอาจริง
เพราะว่าเกมมันดูค่อนข้างที่จะแบบว่าท้าทายพละกำลังและท้าทายสรีระร่างกายเรามาก
ๆ เรื่องอายุไม่มีผลกับการเล่นเกมของผมเลย
เพราะว่าเราไม่เล่นหรือว่า
เล่นผมเล่นผมเล่นผมเป็นคนที่แบบว่าเอาจริงเอาจังกับการเล่นเกมมาก แล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการชนะในการถ่ายรายการเนี่ยสูงมากด้วย เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องทำให้เต็มที่แล้วทำให้ดีที่สุดไม่งั้นเด็กรุ่นใหม่ๆมันจะแบบโอ้รุ่นพี่เหรอทำได้แค่นี้ เราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราต้องใส่ให้เต็มทำให้เด็กมันดู อ่าใช่ฮะมีประสบการณ์ด้วยหนึ่งแล้วก็แอบโกงบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าคุณเตเขาก็เป็นเออรุ่นพี่เหมือนกันแต่คุณเตเขาแพ้ตลอดทุกเกมเลยนะ
โอ้ เตมาแบบว่าทำให้รายการมีคนดู
ทำไมอ่ะ
ใช่เรียกเรียกแบบเฮ้ยเตเตมาถ่ายรายการหน่อยรายการจะได้แบบมีคนดูนิดนึงอะไรอย่างงี้
สร้างสีสัน
แต่ว่าเขาก็เป็นคนเอาจริงเอาจังแหละ แต่ว่าด้วยบางเกมมันอาจจะแบบไม่ไม่เข้าทางเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องสมองเนี่ยเขาแบบ
ไม่ได้เหมือนกัน
ปูดปาดเลยได้ได้ได้เพื่อนผมฉลาดมาก เออใช่ครับ
ให้ฝากมีอะไรบ้าง
อ่าก็ฝาก School Ranger ไปแล้วนะครับผมก็ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องพลูโตนะครับผมที่แสดงนำโดยน้องน้ำตาลกับน้องฟิล์มเป็นอ่าซีรีส์หญิงๆนะครับผมอันนี้ก็แปลกใหม่มากนะครับสำหรับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับเปิดใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้อ่าซีรีส์ทุกเรื่องในปี สองพันยี่สิบสี่ ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ด้วยครับ
มาเข้าเรื่องเนาะกระแสกับคุณโฟ
ว้ายมาไงเนี่ย
เออ หลายคนนะคะ
ครับ
เขาจับจิ้นกัน
อ่าเข้าใจชาวเน็ต
อ่ายังไง ชาวเน็ตชาวโซเชียล
อ่าก็เข้าใจครับก็คือจริงๆเนี่ยหลายคนอ่ะเพิ่งจะมาสังเกตว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆช่วงนี้อยู่ด้วยกันบ่อยมาสนิทกันแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ติดตามตั้งแต่สมัยผมอยู่ค่ายเก่าย่านลาดพร้าวอะไรก็จะรู้ว่าเอ้ยเราอ่ะศิลปินค่ายเดียวกันแล้วก็แบบเติบโตมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผมอะมาอยู่
สนิทกัน
จี เอ็ม เอ็ม ที วี ก็อาจจะไม่ค่อยเจอเพื่อนเก่ามากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอคุณโฟเนี่ยเขาเป็นสายคอนเทนต์แล้วก็แบบเขาจะชอบมีแบบเอ้ย ว่างไหมมาถ่ายคลิป YouTube กันมาทำนู่นทำนี่กันอะไรเงี้ยครับพอแบบว่าพอเขาหลอกผมได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมพอครั้งหนึ่งอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวไปถ่ายให้ขอไปที่พี่ธงไปถ่ายเรียบร้อย เฮ้ยว่างอีกเปล่ามาถ่ายอีกสิมาถ่ายอีกสิอะไรเงี้ยมันก็เริ่มเป็นการแบบว่า เออเจอกันบ่อยขึ้นพอเจอกันบ่อยขึ้นปุ๊บเออชาวเน็ตก็เริ่มแบบว่าเอ้ยทำไมช่วงนี้เจอกันบ่อยก่อนหน้านี้ไม่เห็นเจอกันเลยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็แบบคุยกันหลังไมค์ตลอดอยู่แล้ววาเลนไทน์เขาก็ส่งดอกไม้ผมให้ผมทุกปีเพราะว่าเขาขายดอกไม้ใช่
เออ ให้เราโปรโมท
เขาไม่ได้มี
เขาเก็บตังค์ไหม
อะไรวันวาเลนไทน์มันจะต้องแบบว่าเออรักกันเลยส่งให้
เออเขาส่งให้ทุกปีเลยเพราะว่าแบบเอ้ย
โปรโมทหน่อย
เอ้ยเอาดอกไม้อะไรอ่ะใกล้ถึงวาเลนไทน์แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมีส่งให้แต่ว่าเพิ่งจะมาหลังๆเนี่ยชาวเน็ตจะจับจ้องเป็นพิเศษเพราะว่ามันก็แบบคลิปมันมีคลิป
ลงหน่อย
fan day คลิปไปนู่นไปนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าเขาอาจจะรู้สึกแบบเอ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดีครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะที่จิ้นนะครับผมแล้วก็แต่พี่โฟเขาก็น่ารักแหละอะไรเงี้ยใช่ครับ
กระแสค่อนข้างแรงนิดนึง
เอ่องงครับเพราะว่าเอ่อปกติไม่ค่อยมีข่าวอะไรด้านนี้สักเท่าไหร่ข่าวผมก็จะแบบว่าทำงานทำงานทำงานไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับพอมีอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกดีว่ะแล้วก็ไม่เคยมีความรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเวลาเราทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเขาจะแบบว่าจับไปเป็นประเด็นได้หมดเลยว่าแบบเวลาลงรูปดอกไม้ก็จะจับไปเป็นประเด็นเอ้ยดอกไม้ของใครเวลาลงรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นแบบว่าเชื่อมโยงกันได้หมดแต่ว่าก็เข้าใจครับผมแล้วก็ยินดีมากเลยนะครับผมที่ทุกคนชื่นชอบนะฮะ
ได้พี่โฟว่าไงบ้าง
อะไรนะครับ
กับเรื่องนี้
ก็ต้องไปถามเขาสิครับ
เรามีการถามเขามาเขาเป็นคนพูดตรงที่ชอบ
อ๋อเขาไม่ตอบเหรอเขาตอบเหรอ
เออแต่เออเขาเขาไม่ออกเขาไม่ถอกเขาไม่หา
<laughs>
เขายังไงบ้างพอมันมีกระแสจับจิ้นกันอย่างนี้
เออเขาก็บอกว่าจะจะยังไงดีอ่ะเขาก็คือคือจริงๆอ่ะคนที่จิ้นอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับทางเอ่อคุณโฟเขาเพราะว่าเขาเรียกแทนตัวเองว่าชาวเน็ตอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เลยว่าอุ๊ยชาวเน็ตชอบไปอาร์มว่ะเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเออมีความประมาณนั้นรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็จะหลังๆก็เลยอ๋อหลังๆก็เลยแบบว่าชวนไปทำนู่นไปทำนี่เยอะขึ้นใช่ครับผมก็สนิทครับ
แสดงว่าเราก็ไม่ติดถ้าคนจะจับแบบว่าจิ้นแล้วก็แบบโอ้หวีดหวีดกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเริ่มแล้วเนี่ยมาแล้ว
เออ
ไม่เหมือนซีรีส์วายไงเออหวีดไง
คนหวีดคนหวีดกันเยอะไงเนก็บอกว่าแบบพี่อาร์ม
อ่าคนหวีกันเยอะ
พอมันหวีดพอมันหวีดกันเยอะมันจะต้องมีแบบว่า
ไปดูแลเสื้อ
one day trip กับคนที่ใกล้ชิดมาหรืออะไรอย่างเงี้ยโอ้คิดเลย
อ๋อคิดคอนเทนต์ให้ด้วยเป็น Creative and Producer ไปเลยนะครับผมก็เอ่อคำถามว่าอะไรนะ
คิดคอนเทนต์ให้อีกเทปหนึ่ง
ถามว่าอยากจะทำแบบว่าเทปพิเศษไหมไปทำ YouTube ไปทำ vlog ด้วยกันเพราะเรา
แฟนเดย์อีกสักวันหนึ่ง
อ๋อเอาจริงๆ
ก็สาย YouTube เหมือนกัน
ถ้าเกิดผมว่างอ่ะหรือว่าเขาว่างอ่ะเขาก็ชวนตลอดแหละครับผมก็จริงๆก็ก็ยินดียินดีไปแล้วก็แบบก็ทำด้วยกันก็สนุกเพราะว่าเวลาไปเราก็ไม่ได้ไปกันสองคนก็จะมีฝั่งเพื่อนเขาเพื่อนผมแหละซึ่งมันมันก็รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีแล้วก็ถ้าเกิดทำก็ขอให้คนดูเยอะๆแล้วกันจะได้ทำบ่อย
อ่ะพี่ถามจริงเวลาอยู่ด้วยกันใครคุยใครฟังใครอ่ะ
ๆเอ่อช็อตกันสุดๆพี่
เพราะพี่อยากรู้เพราะว่าโฟเขาก็แบบว่าแบบ
เอ่อ
อาร์มก็พูดแบบเออ
เอาจริงผมอ่ะเขาจะเป็นคนพูดเยอะถ้าเกิดอยู่กับผมนะตอนอยู่กับผมเขาจะเป็นคนพูดเยอะผมอาจจะเป็นพูดน้อยแต่ว่าผมพูดน้อยแต่ผมมาชอบช็อตเขา
อืม
อ่า
เวลาเขาบอกว่าเอ้ยกินอันนู้นเปล่าหรือว่าทำอันนู้นไหมทำนี่เปล่าไม่ทำอ่ะแล้วทำทำไมอะไรเงี้ยจะแบบชอบแกล้งให้เขาแบบรู้สึกแบบว่าอยากโดนด่าอะไรเงี้ย
เออ
เออก็ก็จะเป็น moment นั้นซะมากกว่า
แล้วพอเขา
หยุมหัวนิดนึงหยุมหัวนิดนึง
เออแสดงว่าเรารู้นิสัยเขาตั้งแต่ค่ายเก่าจน
ใช่ โอ้ยตั้งแต่ผมยังไม่ยี่สิบจนตอนนี้ผมเลยเลขสามไปแล้วอะพี่
จริงเหรอ
สิบกว่าปีแล้วครับ
เออไม่งั้นพี่ถามโฟทำไมโฟปล่อยเพลง
ใช่ อ่างั้นเดี๋ยวผมอ๋อมือไม่ได้เอามือถือมาด้วยโอ้โหเนี่ยถ้าเอามือถือมาเนี่ยโทรถามแล้ว
เรามีเชียร์เรามีเชียร์เออเชียร์เพื่อนไหม
เออเอาจริงๆเรื่องของความรักก็แบบไม่อยากเชียร์ใครเพราะกลัวเป็นหมา เออกลัวเป็นหมา ไม่รู้คือแบบใครจะชอบใครใครจะรักใครอยากให้เขาไปแบบไปคุยกันเองไปเจอกันเองเราก็ไม่อยากจะไปเชียร์ใครหรอกเพราะแบบถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งเขาชอบกันวันหนึ่งเขาเลิกกันปุ๊บอ้าว เราก็แบบหอเลยทีเนี้ยอะไรเงี้ยครับใช่
เราไม่ยุ่งเลยเหรอ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแต่ว่าแอบแอบเผือกอยู่เบาๆว่าใครอุ๊ย
แต่ว่ารู้รู้ความเคลื่อนไหว
ว่าใคร
ชอบผมชอบรู้เรื่องคนอื่นมากแต่ผมไม่ชอบเล่าให้ใครฟังนะ
อ่าทำไมเรา
ผมชอบให้คนอื่นมาเล่าให้ฟัง
ทำไมเราถึงรู้อ่ะเราอยู่เฉยๆเรื่องมันก็เข้าหูเองเหรอ
เพราะคนเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดไอเนี่ยรู้มันจะไม่เล่า
อ๋อ
มันก็จะมีคนมาเล่าให้ผมฟังเยอะ
แสดงว่าคุณโฟเขาก็มาแบบว่าเออมา
นิดนึง
โอ้เป็นไม่เลย
มาเป็นเหมือนว่าอะไรประโยคบอกเล่าเหรอหรือว่าไงมาเล่า
ก็ก็เล่าผ่านๆอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม อะไรนะ
เก็บความลับ
ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ใครอย่าร้ายกับผมแล้วกันนะครับผม
แสดงว่าความลับคุณโฟก็อยู่ในมือเรา
ก็ ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่โอ้อันนี้ผมก็พูดใส่ไฟให้แบบว่าดูคลิปมันดูมีสีสัน
อ่าดูมีอะไร
เออให้มันดูมีสีสัน
จริงๆก็คือความจริง
ก็จริงนะ
ก็จริงนะ
ก็จริงนะ ก็จริงนะอันนี้ไลฟ์สดหรือว่าคลิปเนี่ยพี่
เคฟ
คนตัดเหนื่อยแล้วนะ
ไม่เหนื่อยปล่อยยาว
คลิปเต็ม
ให้ฟังยาวเลย
คลิปเต็มคนจะได้รู้ว่า
ตายแล้ว
เออ
ขอบคุณครับชาวเน็ต
เออ